วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้หลังจากออกจากห้างสรรพสินค้าพาราสดาวทาวน์มอลล์ออกไปแล้ว ถนนหนทางก็โล่งสบาย พากันวิ่งไปจนกระทั่งถึงสนามบินเมืองจันทิคร หรือจันทิคระ เมื่อไปถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ตัวเท่าบ้านเท่าตึกตรวจตั๋วเครื่องบินและหนังสือเดินทางว่าตรงกันหรือไม่ เมื่อเห็นว่าตรงกันแล้วถึงได้ปล่อยให้เข้าไปภายในเพื่อเช็คอิน ครั้นเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ไปหาที่นั่งรอเวลา เนื่องเพราะว่าเวลาที่เครื่องจะขึ้นก็คือสี่ทุ่มของประเทศอินเดีย เป็นเรื่องตลกที่ว่าอากาศ สิบสอง องศาเซลเซียสกระผมไม่สะทกสะเทือนอะไร รู้สึกว่าเย็นสบายดีเสียด้วยซ้ำไป แต่เข้ามาภายในสนามบินกับรู้สึกหนาวจากเครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นระบบท่อส่งออกมาเป็นท่อใหญ่ๆประมาณหน้าหกนิ้วหรือว่าแปดนิ้วเลยทีเดียว เมื่อพวกเรารอจนกระทั่งได้เวลาเจ้าหน้าที่ก็มาเรียกขึ้นเครื่อง หลงดีใจว่าเรามีเวลาเผื่อเอาไว้มากที่สนามบินนานาชาติอินทิราคานธีเมืองนิวเดลี แต่ปรากฏว่า พวกเรามาถึงสนามบินกันตอนเที่ยงคืนเศษ กระผมอัตมภาพยังคิดว่านาฬิกาตนเองเสียหรือเปล่า เนื่องเพราะว่าจากจันทิคระมาถึงเดลีนั้นใช้เวลาบินแค่ชั่วโมงเดียว เครื่องของเราขึ้นตอนสี่ทุ่มก็ควรจะถึงตอนห้าทุ่ม ไม่ใช่ถึงเอาเที่ยงคืนกว่าแบบนี้ ปรากฏว่าทางกัปตันต้องพาเครื่องบินอ้อมพายุเพื่อที่จะให้บรรดาผู้โดยสารทุกคนได้รับความปลอดภัยจึงได้เสียเวลาไปเป็นชั่วโมง ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ส่วนใหญ่แล้วเครื่องบินจะเติมน้ำมันแค่พอเดินทางในระยะบินของตนเองเท่านั้น เนื่องเพราะกลัวว่าถ้าน้ำมันมีมากแล้ว ถึงเวลาเครื่องลงอาจจะกระทบกระเทือนถึงกับระเบิดไฟไหม้กันได้ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเครื่องบินที่มีปัญหานั้นเมื่อถึงเวลาจะลงสนามบินต้องถ่ายน้ำมันทิ้งทั้งหมดก่อนถึงจะลงได้ แต่ว่าพวกเรามาลงได้โดยปลอดภัยทั้งทั้งที่บินจนเลยเวลาไปชั่วโมงกว่า แต่การทำงานของแขกอินเดียก็ทำเอาพวกเราน้ำตาจะไหล เนื่องเพราะว่าทุกคนทำงานของตนโดยไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะตกเครื่องบินหรือไม่ เมื่อพวกเรารับกระเป๋าแล้วก็ต้องมาผ่านการเข้าไปเพื่อที่จะตรวจเช็คอิน ก็มีเจ้าหน้าที่ตัวเท่าบ้านเท่าตึกมาตรวจหนังสือเดินทางกับตั๋วเครื่องบินว่าตรงกันหรือเปล่า โดยเฉพาะสมณศักดิ์ยาวๆอย่างของกระผมอัตมภาพเป็นต้น เมื่อขึ้นไปตรวจเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ยังต้องมาเข้าคิวรอ เพื่อที่จะผ่านกองตรวจคนเข้าเมืองอินเดีย เจ้าหน้าที่ก็ทำแบบเดิมก็คือมาตรวจตั๋วกับหนังสือเดินทางว่าตรงกันหรือไม่ กระผมอาตมภาพก็ได้แต่นึกในใจว่า ถ้ากูตกเครื่องบินงานนี้มีเฮแน่ บรรดาแถวที่ยาวเหยียดนับพันๆคนแบบนี้คุณมาค่อยๆตรวจทีละคน แถมยังผ่านไปแล้วต้องไปรอให้ผ่านเครื่องตรวจเอ็กซเรย์อีก ซึ่งกว่าจะผ่านเข้าไปได้ปรากฏว่าถาดก็มีน้อย เจ้าหน้าที่ก็ตรวจตราละเอียดเหลือคณา กระผมอาตมภาพที่เดินผ่านไปโดยไม่มีเสียงดังเลย เจ้าหน้าที่ก็ยังเอาเครื่องตรวจมากวาดซ้ายกวาดขวากวาดหน้ากวาดหลัง แล้วก็ถามหา boarding pass กระผมอาตมภาพชี้ว่าอยู่ในถาดเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ไปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ให้รอจนกระทั่งถาดมาถึงเอา boarding pass มาประทับตาอนุญาตให้ผ่านเข้าไปได้ เมื่อผ่านเข้าไปทุกคนรู้ว่าเป้าหมายของตนเองอยู่ที่ไหน ก็ตรงดิ่งเข้าไปยังทางออกขึ้นเครื่อง นั่งรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ รอกันไปเป็นชั่วโมงกว่าที่จะมีเจ้าหน้าที่มาถึง แต่เจ้าหน้าที่กลับมาเชิญพวกเราทั้งหมดออกเสียก่อน แล้วก็ให้แสดงตั๋วเข้าไปใหม่ทีละคน กว่าที่จะตรวจสอบครบครันก็ทำเอาเลยเวลาเครื่องขึ้นไปแล้ว ซ้ำตอนที่ขึ้นไปบนเครื่องบิน ก็ยังมายืนเล็งอีกว่าชื่อของตนเองกับพาสปอร์ตตรงหรือไม่ แค่นั้นยังไม่พอขึ้นเครื่องมาแล้วเจอน้องหนูชาวไทยเพราะว่าเป็นเครื่องการบินไทย ก็ยังอุตส่าห์ถามหาและขอดูว่านั่งหมายเลขอะไร กระผมอาตมาภาพได้แต่นึกในใจว่ากูจะบ้า จะรีบกลับบ้านแต่ว่าทุกคนดูท่าว่าบ้านจะอยู่ที่อินเดียนี้ก็เลยไม่รีบร้อนอะไร แต่ก็ยังดีตรงที่ว่าเมื่อน้อมจิตน้อมใจอุทิศส่วนกุศลให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่รักษาตลอดเส้นทางเดินในวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้ จะเป็นอากาศเทวดาก็ดีรุกขเทวดาก็ดีภุมมเทวดาก็ดี ตลอดจนกระทั่งเหล่าสัมภเวสีเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานมีฤทธิ์ก็ตาม ทำให้เกิดความคล่องตัวจนกระทั่งกัปตันอุกฤษนำเอาเครื่องมาลงที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิก่อนเวลา ยี่สิบ นาที เพื่อเราขึ้นรถไฟฟ้ามายังอาคารผู้โดยสารผ่านการตรวจเข้าเมืองของประเทศไทยที่เร็วสายฟ้าแลบ คนหนึ่งยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ประมาณสามวินาทีเท่านั้น มาคิดว่าถ้าประเทศอินเดียนักท่องเที่ยวมากเท่าประเทศไทยจะนรกแตกขนาดไหนก็ไม่รู้เมื่อเรามารอรับกระเป๋ากันที่สายพานหมายเลขสิบ กระผมอาตมาภาพที่เมื่อวานได้ทิปให้กับคนขับรถบัสไป หนึ่งพัน รูปี ทิปให้กับเด็กวัดจอมเฟรนลี่ของเราไปห้าร้อยรูปีแล้ว วันนี้ก็มามอบให้น้องการ์ตูน สามพัน รูปีและให้กับคุณเออีก ห้าพัน รูปี กลายเป็นว่าเงินที่มีอยู่ยังเหลืออีกตั้งมาก ไม่นึกว่าคาถาเงินล้านสูตรพิเศษจะมีผลจนขนาดนี้ ได้รับกระเป๋ากันมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของแต่ละคนและร่ำลากันแล้ว กระผมอาตมาภาพก็ขึ้นรถตู้ที่คุณปิง นายณัฐภาสองค์วรวิทย์มารับ วิ่งไปแบบถนนโล่งๆเนื่องเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดชดเชย กลับไปถึงที่พักก็ฉันเพลแล้วนอนพักหลังจากลุกขึ้นมาก็บันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนให้กับทุกท่าน งานนี้สิ่งที่อยากจะกล่าวถึงก็คือ แม้แต่คุณเอและน้องการ์ตูนซึ่งเดินทางไปธรรมศาลามาคนละหลายๆรอบแล้ว ก็ยังไม่มีโอกาสได้เฝ้าองค์ดาไลลามะ ถึงไปดักรอที่พุทธคยาทุกปี แต่ก็ท้อกระแสคนเป็นแสนจนกระทั่งไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้า และองค์ดาไลลามะนั้นเพิ่งเปิดให้คณะของเราเข้าเฝ้าเป็นครั้งแรกตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมา อาจจะเป็นเพราะสุขภาพของพระองค์ท่านหรือว่ามีกิจการงานอื่นก็ไม่ทราบได้ แต่กราบขออภัยนะครับหลวงปู่ ถ้าหลวงปู่จะให้กระผมอยู่ต่อด้วยกันก็ต้องให้กระผมแข็งแรงพอนะครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยแทบจะคลานแบบทุกวันนี้เห็นท่าจะไม่รับประทาน อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่พระลามะตลอดจนกระทั่งสามเณรทั้งหลายฝึกการเขียนภาพทังกาปักภาพทังกาหรือว่าโรยทรายสร้างมันดาลาหรือว่ามณฑลนั้น หลายท่านเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่าพระเณรเรามาทำเรื่องอะไรแบบนี้ ทำไมไม่ให้ฆราวาสเขาไปทำ ก็ขอให้ทุกคนนึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อของเรา ซึ่งเขียนเลขเขียนยันลบผงต่างๆ แม้กระทั่งหลวงปู่เจี๊ยะก็ใช้วิธีตีเหล็ก หรือว่าทุบหินสร้างถนนหนทางสร้างทางจงกรม นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมชั้นยอดโดยที่อาศัยสิ่งอื่นเป็นเครื่องโยง เพราะว่าต้องเข้าสมาธิในการที่จะเขียนภาพทังกาหรือว่าปักภาพทังกา ตลอดจนกระทั่งลงสีโรยทรายสร้างมันดาลา ถ้าสมาธิเสื่อมลงก็ต้องหยุดก่อน รอจนกระทั่งร่างกายไหวก็เข้าสมาธิทำใหม่ นั่นก็คือการซักซ้อมเข้าออกสมาธิ และเป็นสมาธิใช้งานเสียด้วย ดังนั้นเราจะเห็นว่าบรรดาพระภิกษุสามเณรตลอดจนกระทั่งองค์ลามะของทางด้านทิเบตก็ดีวัชรยานก็ตาม ล้วนแล้วแต่อยู่ในระดับที่เรียกว่าใช้ได้เลยทั้งสิ้น เพราะว่าได้รับการฝึกฝนมากันแบบนี้เอง หลวงปู่หลวงพ่อของบ้านเราที่ซักซ้อมเขียนเลขเขียนยันต์ให้เห็นอย่างชัดเจน อันดับแรกเลยก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ท่านเองเขียนเลขเขียนยันต์ผลิตวัตถุมงคลกันข้ามวันข้ามคืน ไม่ยอมให้จิตคลายออกมาโดนรักโลภโกรธหลงโจมตี อีกท่านหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือหลวงปู่เจ้าคุณทองวัดสำเภาเชยจังหวัดปัตตานี กระผมอาตมาภาพนั่งคุยกับท่านท่านก็ถักเชือกถักตะกรุดของท่านไปเรื่อย สมาธิทรงตัวแน่วนิ่งดีมากๆอีกท่านหนึ่งก็หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน ท่านเองก็นั่งเขียนเลขเขียนยันจารตะกรุดของท่านอยู่ อารมณ์ใจทรงตัวดีมากๆแม้ว่าไม่ถึงขนาดเขียนต่อหน้ากระผมอาตมาภาพเพราะไม่ได้คุ้นเคยกันขนาดนั้น ท่านยังวางมือมาแล้วก็ต้อนรับคณะก่อน เมื่อคณะไปแล้วท่านก็เริ่มเขียนเลขเขียนยันจารตะกรุดของท่านต่อไปตามเดิม เรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นกีฬาสมาธิ ที่ช่วยให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นสภาพจิตทรงตัวไม่โดนรักโลภโกรธหลงกินใจได้ ถ้าสามารถทรงตัวไปนานๆจนกระทั่งกิเลสตายไปเอง ก็จะบรรลุมรรคผลในลักษณะเจโตวิมุตติคือการใช้กำลังใจในการข่มกิเลสจนกระทั่งสูญสลายไปเอง ในช่วงท้ายนี้ต้องขอเจริญพรขอบคุณ เจ้าแม่นภิสราเทวีและบริวารทั้งหลาย ตลอดจนกระทั่งท่านพี่อสุรินทราหู ท่านพระกฤษณะและท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ที่ให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์ตลอดเส้นทาง พาฝ่าฟันภัยอันตรายต่างๆไปได้ด้วยดี ไม่นึกว่าในชีวิตนี้นั่งเครื่องบินแล้วจะต้องบินย้อนกลับมาเพื่อให้ตำรวจเอาตัวผู้โดยสารที่ต้องสงสัยไปก่อน ถ้าไม่ได้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ช่วยดูถ้าจะไม่แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนี้ เพราะคุณเอบอกไว้ว่ามันโดนเอาลงไปคนเดียว อีกสองคนที่เป็นเพื่อนกันนั้นยังอยู่บนเครื่องบิน เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าคุณเอนั้นนั่งอยู่ใกล้ๆ เห็นว่าทั้งสามคนนั้นกระซิบกระซาบคุยกันไปคุยกันมา อาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นรู้แล้วว่าตนเองเป็นผู้ต้องสงสัย อีกสองคนก็เลยไม่ได้ทำอะไรให้เป็นที่ตื่นเต้นระทึกใจ อาจจะทำให้คุณเอระทึกใจอยู่คนเดียว เพราะว่ามาบอกพวกเราหลังจากที่ลงเครื่องมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้